แสงพระอาทิตย์ ก็รับราไปแล้ว แต่เหลือเพียงความมืด ความมืดก็เข้ามาบดบัง ไม่รู้จะอย่างไรนะฮะต่อไป ยังไงก็แล้วแต่ ก็จะทำให้ดีที่สุด นะ อยู่ได้ ข้าวก็เสียพื้นที่ กระท่อมไปนะ อ่ะ ก็ กลับมารูปเดิมนะครับก็คือ อยู่คนเดียวนะครับที่นี่ ที่กระท่อม ที่เราไปถึงที่นี่นะฮะไปถึงโน่นแล้วก็ จะเก็บขยะก่อนเนาะนะฮะขยะ นะครับหลังจากคนที่มาชม หมอลำเมื่อวานนี้นะครับเขากินนะ แล้วมันเกลื่อนกลาดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว อ่าจะลงไปเก็บนะ โอ้ที่นาลุง มีลำแล้ว นะ เครียดเครียด อ่า เดี๋ยวเราเคลียร์ หน้าองค์ปู่ก่อนนะครับ
มาอยู่ยัง
อ๋อมีลำนะครับ
ลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพอปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน
อ่ะ
องค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบ่ถึงหกทุ่มเช้าวันหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดมียอดีหกหานั่นพ่อ
เดี๋ยวไปเคลียร์ตรง ตรงนี้ก่อนนะฮะ
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก จะไม่โชคทำดีต่อไป
มืดอยู่
สัพพทุกข์สัพพโศก
เคลียร์ขยะอยู่ตรง
เสนียดจันไรให้หายไปเลย
ศาลนะครับ นี่
จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงดวงมานรักโลภ
นะครับผม มีรองเท้านักเรียนด้วย
ให้อันตรธานมาลายหาย
โอ้โหลืมรองเท้าเปล่า
ให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน
เก็บก่อน
ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกห้ลานทั่วฟ้าอัญเชิญปู่มาประสุนยังเวียนน้อง
นี่ฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ ทำไมเปิดแฟลชไม่ได้ เก็บขยะก่อน
ความขอให้ลูกหลานของผู้องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุขเย็นเลื่อยเลื่อยสาวอาเอ่ยให้ทำบุญของลูกหลานเฮานั่นนอพระเจ้า
นี่ มันก็เป็นศาล เคลียร์ก่อนเนาะ ไม่ลก เดี๋ยวเลื่อนขยะมาดีกว่านะครับผม
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่ง
มืด อย่างคงมืดอยู่
แห่งแดน นอกสุดท้าย
เราจะมาลุยต่อนะฮะ ตรงนี้มัน ขยะเยอะนะครับหลังจากที่ เมื่อวานนี้นะครับเขามา หมอลำมาดูหมอลำเนาะนะฮะก็จะเป็นสวนนี้นะครับติดนาลุงป้านะครับ ตรงร้านพี่แหม่มนะครับเนี่ย นะครับรถพี่แหม่มเนาะนะฮะ โอเคเรามาลุยกัน เพื่อ ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สะอาดอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะมีเหล้าบุหรี่อะไรตรงนี้ โอเคเคลียร์เรียบร้อยเหลือ ใส่แล้ว คนเดียวนะฮะ เอฟ ซี อาจจะมืดๆนะ ขนาดผมเปิดแฟลชนะยังมืดนะครับ เอฟ ซี ก็มีรถวิ่งไปวิ่งมา ไขเลย โอเค เรียบร้อย ก็จะเหลือรองเท้านักเรียนนะครับของนักเรียน เด็กนักเรียนนะเนี่ย เอาขยะไปเก็บ ที่เดิม ไปเอา ก็จะเสร็จแล้วเนาะ ก็จะ เก็บรองเท้านะฮะให้เด็กนักเรียนเนาะเผื่อ เอ่อมันเขาจะมาเอาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บ ที่เนี่ย รองเท้าของนักเรียน โอ้มีรถ เข้านาลุง นะครับ ลุงพลหลายคันเลย วางตรงนี้แล้วกัน นะครับผม ก็ องค์ปู่ก็ประดับประดาด้วยไฟกระพริบนะฮะ ติดแล้วก็จะพริบก็เป็นหลากหลายสีสันนะครับสวยๆเนาะนะฮะ อ่ารถผ่านป่ารถผ่านไปผ่านมานะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะนะเก็บทำความสะอาด นะครับหน้า ปู่ย่านะครับอ่า ตายายนะศาลตายายนะฮะ นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วสะอาด นะครับก็ ผมเมื่อกี้ ก็ว่าจะไปตลาดนะครับหาซื้ออะไรมาทำกับข้าว แต่มันก็ไม่มีอะไรนะครับร้านก็ปิดหมดแล้วนะฮะตลาดคิดว่าไม่เปิดนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้อะไรมา อ่าทำเนาะนะครับก็ ไปซื้อข้าวกล่องมานะครับที่ร้านต้องแวะ ผมสั่งอ่ากะเพรา ปลาหมึกมาแล้วก็น้ำน้ำหนึ่งขวด แล้วก็ขนมเป๊ปซี่นะฮะ เอฟ ซี ก็มาทานข้าวกันนะครับ เอฟ ซี โอเคอาหารเย็นวันนี้นะครับผม ก็ดูรถขวักไขว่ไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา อ่ะ ดูก็อยู่ที่นี่ก็ไม่มีเพื่อนเนาะนะครับ พี่ต่อพี่นุนาก็ ย้ายไปที่สกลแล้วก็ไป อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะไปเรียนนวดนะครับ ส่วนร้านค้าก็โทรถามเมื่อวานนี้เออเป็นยังไงบ้างนะครับก็เห็นขับรถ อ่าวิ่งหมาวิ่งตัดหน้านะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผม อ่ะ ส่วนบ้านนอกดาวก็ รอวันที่เคลื่อนย้ายเนาะนะครับ นี่ฮะ ดีเดย์ไม่อยู่แบบว่าหญ้าโลกหญ้าเลิกหมดแล้วนะครับ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเนาะนะครับไม่ว่า ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เหนื่อยนะครับผมเนาะ เงียบเหงามากนะครับอยู่ตรงเนี้ย ไฟเองก็ ก็ช่วงที่ มันอาจจะรก ช่วงนี้เนาะน้ำลดฝนไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวหาไม้กวาดมากวาดนะครับน่าจะสะอาดอยู่ นะครับผม นี่ ฉันนั่งโดดเดี่ยวอยู่ริมทางนะ เป็นยังไงที่ แบบนี้นะครับผม นะโอเคฮะประมาณนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยกับช่องทัพภู ชาแนล สู้ๆครับสู้ๆบ๊ายบายนะครับผม